ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายเหรียญเก่าโบราณเหรียญที่ระลึกเหรียญที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหา มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกคนทุกท่านเลยเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบกล่องนี้ท่านผู้ชมฮะเราได้รับกล่องนี้มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมใช่ท่านผู้ชมฮะ อำเภอวังน้อย อำเภอวังน้อยจังหวัดนครศรีอยุธยาแล้วมาดูกันในกล่องนี้มีเหรียญอะไรฮะท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่า จะมีจำนวนเหรียญที่ค่อนข้างน้อยสงสัยจะเป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดาเนาะหากธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะคุ้มค่าส่ง ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ ไม่ธรรมดาน่าจะมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญกันสักเล็กน้อยแหละถ้าหากไม่มากป.ปลาว่านะก็เนี่ยจริงๆท่านผู้ชมฮะนะเขาคงจะอยากลองส่งกันดูก่อนเนาะมีแบบไหนก็เขาติดตามช่องของป.ปลาอยู่ก็มีอะไรก็ร่วมสนุกท่านผู้ชมฮะป.ปลาถือว่านักสะสมที่ส่งเหรียญมาจำนวนไม่มากเนี่ยเขาอยากร่วมสนุกกับช่องของป.ปลานะก็ติดต่อช่องของป.ปลาได้เขาก็อยากร่วมสนุกอยากมาทักทาย มีเหรียญ2เหรียญอะไรเนี่ยก็อยากจะเอาส่งมาตรวจสอบมาพูดคุยได้เข้ามาพูดมาคุยมาเจรจามาสร้างชุมชนกับช่องของป.ปลา รู้สึกว่าเราจะได้รับกันมา2เหรียญได้ท่านผู้ชมป.ปลารับหมดแล้วนะจะเป็นกี่เหรียญหากท่านคุ้มค่าส่ง หากท่านมีเหรียญเด็ดๆป.ปลาก็ยินดีรับซื้อเหรียญของท่าน ไม่ต้องกลัวฮะท่านผู้ชมป.ปลารับซื้อหมดหากเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่เราต้องการเรามาดูกัน2เหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยน่าจะเป็นเหรียญทองแดงทั้ง2เหรียญเลยนะท่านผู้ชมฮะนะ รู้สึกเป็นเหรียญของรัชกาลที่10ด้วย เป็นชนิดราคา25สตางค์กับ50สตางค์เป็นครั้งแรกท่านผู้ชมฮะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ป.ปลาได้รับเหรียญของ รัชกาลที่10เข้ามาคู่กันทั้ง2เหรียญเลยเนี่ย ดูเอาก็เหรียญนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างมากแล้วแหละไม่เป็นไรแล้วดูกันดู25สตางค์ก่อนเนาะ มา2เหรียญไงท่านผู้ชมฮะ ไม่เอียงก็ขวางไม่ขวางก็ตรงฮะถ้าลำพัง2เหรียญนี้ไม่มีราคา <coughs> ซื้อขายเกินหน้าเหรียญอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาหมุนดูกัน <coughs> ท่านผู้ชมดูนะฮะ ปืด อ้าวเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะดูแล้วก็ น่าจะเป็นพระเศียรขวาง พระเศียรขวางท่านผู้ชมฮะปืดขวางจริงๆด้วย เดี๋ยวปอปาดูอีกครั้งนะฮะเวลาปอปาตั้งกล้ององศาไม่ได้ครั้งหนึ่งปอปาเคยหมุนไปท่านผู้ชมฮะหมุนเสร็จแล้วบอกว่าขวาง พอเลิกทำคลิปวิดีโอไปตรวจอีกรอบเป็นพระเศียรเอียงเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ดูกันอีกรอบเปิดอ่ะเดี๋ยวนี้ขวางท่านผู้ชมฮะ พระเศียรขวางใครที่มีนะฮะใครที่มี อย่างน้อยๆก็หากสภาพ ผ่านการใช้งานอยู่ที่ค่อนข้างจะส่งต่อได้ในเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ200ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมเหรียญละ200เนาะหากเป็นพระเศียรตรงก็ราว500 400 500 600ประมาณเนี้ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญเหรียญนี้ล่ะท่านผู้ชมเหรียญนี้ล่ะอันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างมากเลยท่านผู้ชมฮะเนาะ อ่ะจะมากหรือน้อยเราดูกันก่อนตั้งด้านก้อยดีกว่าเนาะ ตั้งด้านก้อยหมุนปืด อ๋อนี่ก็เอียงน้อยมากท่านผู้ชมฮะ ถือว่าเอียงน้อยมากเลยเหรียญนี้นะดูอีกรอบนะฮะ เขาเอียงน้อยมากอ่ะหมุนปืด แบบนี้ถือว่าเอียงน้อยมาก เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะปะปะออกนอกกล้องนิดนึง อ่ะก็ถือว่าเอียงไม่มาก แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แอดมินคุยเอานะท่านผู้ชมนะพระเศียรเอียงในเวลาดูนะอ่านเจ้าของเหรียญทางบ้านถ่ายวิดีโอมาให้ดูเนี่ยเขาจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะเวลาเอียงน้อยก็เหมือนเอียงมากเวลาเอียงมากก็เหมือนเอียงน้อยทำให้ทั้งเจ้าของเหรียญแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยสับสนให้แอดมินเนี่ยสับสนคือยังไงท่านผู้ชมอะเราอยู่ในกล้องไงเราอยู่ในกล้องบางครั้งการหมุนเหรียญก็อาจจะไม่ชัดเจนนะอ่ะเหรียญนี้ถือว่าเอียงน้อยมากๆท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วเอียงระดับเนี่ยวงการนักสะสมเขายังไม่นิยมอย่างถ้านักสะสมเขานิยมซื้อต่อเนี่ย เอาไปเก็บสะสมแล้วจะไปขายต่อแล้วแต่ถ้าเขาเข้ามาแบ่งปันต่อแบบได้รับความนิยมจริงๆเนี่ยทางช่องเราก็ไม่มีปัญหาที่จริงปะปาอยากรับซื้อเหรียญพระเศียรเอียงเยอะๆด้วยซ้ำนะหากว่ามีผู้มารับต่อเนี่ยนะเพียงแต่เขาไม่นิยมไงท่านผู้ชมนะเขาไม่นิยมไม่เหมือนพระเศียรขวางเป๊ะหรือว่าตรงเป๊ะอะไรประมาณนั้นก็เข้าใจทางช่องเนาะอ่ะพระเศียรเอียงเหรียญหนึ่ง พระเศียรขวางเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะเอาใครที่มีแบบรูปแบบพระเศียรขวางนะพระเศียรขวางอย่างเงี้ยช่องปะปารับซื้อเหรียญหนึ่งก็ อย่างน้อยๆก็ต้องดูละ200ท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะหากเป็นตรงเป๊ะก็จะได้กันอยู่ที่ราวๆก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญก็ราวๆเหรียญละ เคยลงมาถึง400ก็มีท่านผู้ชมฮะนี่ปอปาบอกตรงๆฮะซื้อตามสภาพ ถ้าสวยจริงๆก็จะอยู่ที่600ถ้าลองลงมาก็จะเป็น500อะไรประมาณนั้นโอเคเนาะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญวันนี้เรามาเปิดกล่องรับเหรียญท่านผู้ชมฮะหากเป็นสภาพเอียงท่านผู้ชมฮะถ้าเอียงสักระดับอย่างเงี้ยนะสักระดับอย่างเงี้ยก็ยังพอแบ่งปันกันได้ซื้อขายกันในราคาหลักสิบอะไรประมาณนั้นนึกออกไหมฮะขอเอียงก็ยัง ยังรับซื้ออยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ขอให้เอียงระดับนี้ป.ปลายังจะมาเสี่ยงแบ่งปันให้นักสะสมได้ในราคาหลักสิบนึกออกไหมฮะอ่ะถ้าเอียงระดับนี้ก็ไม่เป็นไรฮะเป็นเรื่องหน้าที่ของเราที่ต้องรับมาตรวจสอบนะก็แอดมินเขาก็จะคุยแล้วแหละว่ายินยอมให้ตรวจสอบไหมมีราคาไหมเอียงระดับไหนประมาณนั้นทางนั้นทีนี้ก็ ถ้ามั่นใจว่าเอียงก็ส่งมาท่านผู้ชมฮะถ้ามีเหรียญอื่นด้วยแต่ถ้าส่งเหรียญเอียงมาอย่างเดียวเลยเนี่ยก็จะมีปัญหานะเพราะว่าจะไม่คุ้มค่าส่งหากว่าเหรียญไม่เอียงแบบไม่ผ่านเนาะประมาณนั้น จบละคลิปนี้ป.ปลามาเปิดกล่องรับเหรียญจาก FC ท่านหนึ่งจังหวัดนครศรีอยุธยาท่านผู้ชมมาก็ได้พระเศียรเอียงมาเหรียญหนึ่งนะแล้วก็พระเศียรขวางมาเหรียญหนึ่ง เนี่ยใครที่มีฮะเอาแบบรูปแบบพระเศียรเอียงเอาพระเศียรขวางกันเนาะเรารับซื้อแล้วก็เป็นรูปแบบของพระเศียรตรงท่านผู้ชมเรารับซื้อเป็น2รูปแบบการปั๊มผิดพลาดที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหาหรือใครที่มีพระเศียรตรงพระเศียรขวางแล้วหากท่านมีพระเศียรเอียงมั่นใจใช่ประปาตรวจสอบว่าเหรียญบางเหรียญผ่านไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็ขายได้ตังค์ขายได้เงินนะถึงแม้ว่าราคาจะยังไม่สูงพระเศียรเอียงเนี่ยเราก็เสี่ยงตรวจสอบเราก็เสี่ยงส่งมากันเอาป.ปลาไม่ว่าอะไรนะท่านผู้ชมฮะนะอะไรที่อรุ่มอร่วยมาได้ถึงแล้วป.ปลาก็จะบอกว่า เหรียญนี้อยู่ในระดับเกรดที่ขายได้ขายไม่ได้โอเคท่านผู้ชมฮะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ